ขั้นตอนแรกครับจุดไฟนะครับผมนี่นี่เช็ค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 อุ้ยเชี่ย สวัสดีคุณดูและคนไม่ดูด้วยนะครับผมอยู่กับผมน้าบิ๊กอีกแล้วนะครับผมแม่ไม่ได้เจอหน้ามาหลายวันเลยนะเมื่อวานก็ live stream ไปนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเข้าสู่รายการใหม่นะครับผมเนี่ยทำมือทำมือโอเคครับชื่อว่ารายการทำอาหารพิสดารกับน้าบิ๊กนะครับผมแหมเป็นไงซึ่งรายการนี้นะครับผมจะเอาทำอาหารแปลกๆให้คนดูกินนะครับผมแต่มันกินได้ละกันนะครับผม <laughs> สำหรับผมนะคนอื่นนี้อาจจะท้องเสียได้ภายในเจ็ดวัน <laughs> ปรับไมค์แป๊บนึงโอเคครับไม่เสียเวลาแล้วเราไปเข้าสู่ห้องครัวของผมกันเลยสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือมีด เขียง แล้วก็ ไข่เห็นไหมสองฟองอะฮะเห็นไหม แล้วก็ซอสมะเขือเทศอะไรก็ช่างเถอะใช้ให้หมดเลยอ้าวชิบหายน้ำมันหมด ต่อไปก็คือผัก ผักผักผักทุยแล้วก็แครอท อ่ะแถมกุนเชียงให้ด้วยหนึ่งอันกันเชียงหรือกุนเชียงไม่รู้กูพูดไม่เป็นกูล็อกต่อไปก็ขนมเฮ้ยไม่ใช่อันนี้กูกินเอง ขั้นตอนแรกเลยนั่นก็คือการหั่นผักแต่คือถือมีดข้างเดียวแล้วกูจะหั่นยังไงวะเนี่ยเอ๊ะกำถือกล้องเออเออจะปาดก็ไม่ได้ โอเคหลังจากที่เราหั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะทำการเฮ้ยใครทักลีน่ามาวะทักมาทำไมกูกำลังถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นนะ ขั้นตอนต่อไปคือเอาผักไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับผมเอ้ยอย่าไปใส่ใจตรงขันเลยนะมันเป็นแค่ขันนะมันสะอาดก็แล้วกันนะปะโถเอ้ยหลังจากนั้นครับเอาผักใส่ในขันที่เราแช่น้ำสะอาดไว้อย่างดีครับผมยัดเข้าไปเลยนะครับผมขันมันเล็กยัดเข้าไปนี่ปะโถเข้าไป นี่นี่นี่ซ้ำซ้ำซ้ำหลังจากที่เราแช่ผักเสร็จแล้วเราให้เราตัดแครอทนะครับผมตัดเข้าไปนะเฮ้ยมือข้างเดียวทำไม่ค่อยได้เอ้ย หลังจากที่เราหั่นแครอทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาหั่นกุนเชียงหรือกันเชียงไม่รู้กูพูดไม่เป็นเฮ้ยเข้าใจไหมเห็นไหมเฮ้ยใครทักลีน่ามาอีกวะเนี่ยทักมาไม่รู้จักเวลาเวลาอะไรปะโถไอ้นี่เดี๋ยวเอานิ้วกลางไปเมื่อหั่นกุนเชียงเสร็จแล้วนะครับผมเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือการตอกไข่นั่นเองนะครับผมไข่ไข่ตอกเข้าไป ปอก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 หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการ เอ่อหยิบกันเชียงขึ้นมาเฮ้ยกุนเชียงปะโถเฮ้ยพูดผิดอีกแล้วใส่เข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นครับปรุงรสได้ตามใจชอบเลยครับเทเข้าไปครับเทเข้าไปตามใจชอบคุณเลยนะครับผมเฮ้ยช่วย <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกเฮ้ยผมใส่หน้ากากมาเถอะขั้นตอนต่อไปครับผสมผสานกันให้เข้าที่ครับผมเอาจนฟองขึ้นเลยครับผม เนี่ยเสร็จแล้วก็ใส่แครอทลงไปสักนิดหน่อยนะครับผมเหลือไว้สักหน่อยหนึ่ง เพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติ ขั้นตอนนี้นะครับผมเด็กควรได้รับคำแนะนำนะครับผมอันตรายนะครับผมอย่านะครับเด็กเด็กทั้งหลายโอเคเปิดแก๊สครับผมขั้นตอนต่อไปอืมโอเคครับ จุดไฟครับผมอะแชปอะแชปนี่นี่นี่จิบจิบจิบโอ้ยจะโอ้ยเหี้ยมือกูอ่าเทน้ำมันลงไปนะครับผมพอประมาณนะครับผมพอทอดไข่ได้นะครับไม่ต้องมากครับผมอ้วน <laughs> โอเคครับหลังจากที่น้ำมันเดือดได้ที่นะครับผมก็ก็ทำการเทไข่ลงไปนะครับผมเอ่อค่อยๆนะครับผมเดี๋ยวของกระแตกกันหมดนะครับผม นี่ เสร็จแล้วก็ รอให้มันสุกนะครับผมรอไปรอไปไอชิบหายกลิ่นเต็มห้องเลยโถ่เอ้ยรู้สึกได้ผมอืมหอมหอมหอมทะลุกล้องโอ้เป็นไงน่ากินปะล่ะโอ้โหหอมหอมนี่ทำมือแบบ <laughs> อือแล้วก็นะครับผมทำการปาดมันออกครับ ให้มันเละๆหน่อยเออปาดแบบนี้แหละครับผมจะได้ดูน่ากินหน่อยอ้าวงงงง บอกแล้วไงเป็นเมนูพิสดารนี่นี่นี่คนเข้าไปครับคนเข้าไป <laughs> โอเคครับพอถึงเวลาครับผมเอาใส่ผักที่เราแช่น้ำไว้นะครับผมใส่เข้าไปครับนี่เนี่ยยัดเข้าไปนะครับผมเอาให้มันเต็มเต็มไปเลยนะครับผมโอ้กลิ่นนี่มาเลยหอมหอมหอม อ่าหลังจากนั้นครับเอาแครอทใส่เข้าไปนะครับผม อ่าให้มันดูสดดูมีสีสันหน่อย หลังจากนั้นครับเราจะเทน้ำเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับผมเทน้ำเข้าไปนะครับผมฮะงงงงงงแล้วสิเมนูอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังทำเมนูนรกให้กินอยู่ <laughs> โคตรโหดอ่าแล้วครับผมรอไปครับผม ใส่ซอสปรุงรสเข้าไปครับปรุงให้หมดเลยครับแม็กกี้ครับแม็กกี้แนะนำแม็กกี้อร่อยดี <laughs> น้ำเข้มข้น เสร็จแล้วก็เอาซอสส่วนตัวนะแล้วแต่เลยปรุงเข้าไปนะครับผมปรุงปรุงเข้าไปครับ เอาให้มัน ท่วมๆไปเลยก็ดีนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะใส่เข้าไป หลังจากนั้นครับผม หลังจากนั้นก็อะไรครับรอสิครับไม่โทษสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออร่อยดีนะครับผมแม่ใส่เข้าไปเลยนะครับผมเทเข้าไปพอประมาณนะครับผมไม่ต้องพอมากนะผมแหวกกลางนิดหน่อยนะโทษทีแล้วก็เทเข้าไปในกลางวงเลยนะครับผมมันจะได้แบบทั่วถึงไงทั่วถึงเออ โอ้โหเป็นไงครับดูมีสีสันขึ้นมาไหมล่ะรู้สึกว่าผมต้องเอาผักมาปิดไว้สักหน่อยนะครับผมเพื่อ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 อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเมนูผมเองอ่ะอย่าไปใส่ใจอ่ารู้สึกหอมน่ากินนะผมหลังจากนั้นครับปิดฝาไปนะครับผมบ้านใครไม่มีฝาก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะโอ้ยเชียร์ร้อนโอเคนะครับผมรอไประหว่างรอนะครับผมรอประมาณสักสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนาทีนะครับผมรอผักมันเปื่อยๆก่อนนะผมมันจะได้กินสบายนะอร่อยนะครับผมหลังจากนั้นครับคุณก็ไปทำอะไรตามใจชอบของคุณเลยครับไปเล่นเกมไปดูใครก็ได้นะครับผมแคสเกมนะครับอ่าได้ที่แล้วนะครับผมโอ้โหควันเต็มกล้องเลยเช็ดกล้องแบบ อืมแล้วกูก็ก้มลงมาอีกเฮ้ยควันอืมเช็ดกล้องคือมันมันสวยงามนะครับปิดกล้องแบบอ่าปิดแก๊สครับปิดแก๊สแน่นะครับผมตอนนี้คือได้ที่แล้วนะครับผมอ่านะครับผมเมนูอะไรไม่รู้นะลองชิมก่อนนะครับผม มันต้องชิมมันต้องชิมโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูพิสดารของผมนะครับผมใครก็ได้นะครับช่วยตั้งชื่อเมนูนี้ให้หน่อยนะครับผมคิดไม่ออกจริงๆนะครับผมแม่ก็นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมและขอขอบคุณที่ได้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะผมรับรองครับมันกินได้แน่นอนนะครับผมรับรองได้เลยลบ อืมถ้ากินไม่ได้แล้วท้องเสียขึ้นมาเข้าโรงพยาบาลเจ็ดวันนี่มาโทษผมเลยนะครับผมแน่ผมรับประกันได้เลยว่าอร่อยนะครับผมโอเคสยุนนั่นแหละครับผมรักทุกคนมากผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม